สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาและแฟนเพจเมธาเจ็ดสีทุกท่านสำหรับวันนี้ผมเมธานะครับขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 8 ตุลาคมในด้านของวันนี้นะครับมีมวยชกกันที่เวทีมวยรังสิตเป็นศึกมวยมันส์สนั่นเมืองนะครับช่อง 2 for You รับหน้าที่ยิงสดถ่ายทอดในช่วงเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของฟุตบอลนะครับลีกเล็กๆนะครับเพื่อหลีกทางให้ในด้านของการแข่งด้านของฟุตบอลนะครับทีมชาตินะครับในช่วงวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะครับซึ่งผมเมธาวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับมวยช่อง 2 for You ที่เวทีมวยรังสิตให้ส่วนด้านของฟุตบอลนะครับวันนี้ยังไม่มีด้านของฟุตบอลรายการใหญ่นะครับเดี๋ยวด้านของฟุตบอล ทีมชาตินะครับผมก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ฟุตบอลให้เหมือนเดิมนะครับหลายๆท่านที่ติดตามผมเมธาก็ฝากไว้ด้วยกับช่องทางการติดตามทั้ง 4 ช่องทางช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลท่านสามารถติดตามดูได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วท่านได้รับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศมีรายเสียงมวยให้ฟังฟรีๆมีรายเสียงมวยให้ฟังฟรีๆแล้วก็มีกลุ่มรายราคาพิมพ์ด้วยกับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID รายด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ผมเมธาการันตีเรื่องกีฬาต้องยกให้พักยก168นะครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองวันนี้กันเลยนะครับในด้านของมวยวันนี้นะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับมวยทำการชกในช่วงเวลานะครับ 18:00 น.นะครับโอ้อยู่เฉยๆไอ้เจ้าก้าวน้อยนะครับนี่ก็เป็นแมวนะครับแมวจรนะครับแมวจรก็ มาเข้าอยู่ในรถผมนะครับขอบคุณทางพี่ๆกู้ภัยนะครับที่เอาน้องออกมานะครับพอเอาน้องออกมาผมก็รับมาดูแลเลยนะครับแล้วก็มีในบ้านนี่ก็มีอยู่ทั้งหมดนะครับหลายตัวด้วยกันนะครับบางตัวก็โดนรถชนนะครับมีพิการด้วยนะครับผมก็พาไปรักษานะครับถึงน้องจะพิการนะครับแต่น้องเขายังก็มีชีวิตนะครับให้เขาได้อยู่จนถึงอายุไขของเขานะครับก็ถือว่าเป็นการ ทำบุญนะครับเราตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสบายใจอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการช่วยเหลือน้องเขาด้วยนะครับมีหลายตัวครับที่บ้านผมนะทั้งแมวทั้งสุนัขนะครับผมก็ดูแลอยู่นะครับตามกำลังที่ผมจะดูแลได้นะครับไม่ใช่ว่าดูแลเยอะแยะนะครับไม่ใช่นะครับตามกำลังที่ผมจะดูแลได้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ <laughs> เจ้าก้าวน้อยนะครับชื่อเจ้าก้าวนะครับในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับในด้านของวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ให้นะครับในด้านของวันนี้นะครับคู่แรกแหวนเพชรนะครับอึ้งอุบลนะครับวันนี้แลกเดือดกับทางยอดทองไทยกล้วยบางคอแหลมมวยคู่นี้เจอกันในพิกัด 117 ปอนด์นะครับทางแหวนเพชรนี่ลดไป 0.7 ครับส่วนทางเจ้ายอดทองไทยขาดไป 0.1 ในด้านของมวยคู่นี้ราคาเรทตัวทางแหวนเพชรต่อ 5-4 นะครับทางแหวนเพชรนะครับเป็นมวยเพศฝีมือครบเครื่องไอคิวสมองมวยหลากหลายดักเตะดักถีบดีส่วนด้านของทางเจ้านะครับยอดทองไทยก็เป็นมวยเพศนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับขวางหน้าดันแทงเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีเช่นกันมวยคู่นี้นะครับส่วนตัวผมเมธาเนี่ยผมยังรักยังชอบทางแหวนเพชรนะครับสีเสี้ยของทางพี่อึ้งอุบลนะครับการทำมวยถือว่าไม่ธรรมดาผมชอบทางแหวนเพชรคู่หนึ่งวันนี้นะครับคู่ที่2เอ็กต้าอึ้งอุบลวันนี้เจอกับทางเจ้าครับอีโรซ่าทีเด็ด99มวยคู่นี้เจอกันพิกัด114 ปอนด์ครับเอ็กต้ามาขาดไป 0.8 ครับส่วนด้านของทางเจ้าครับอีโรซ่านี่ลด ไป 0.9 นะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมนะครับผมชอบมวยอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงคือทางเจ้าอีไรซ่านะครับวันนี้นี่กระดูกมวยเบอร์มวยอาจจะเป็นรองก็จริงแต่ว่าความหนักความรุนแรงนั้นไม่เป็นรองตามในด้านของกระดูกเลยวันนี้ผมชอบมวยรองครับในด้านของทางเจ้านะครับอีโรซ่านะครับตอนนี้ราคาเรทกลับมาเป็นต่อแล้วนะครับผมชอบทางอีโรซ่านะครับคู่ที่3ครับวันนี้ครับสุดที่รักครับนุ้ยสี่มุมเมืองวันนี้เจอกับทางเหนือพยัคฆ์ครับกล้วยบางคอแหลมมวยคู่นี้นะครับเจอกันในพิกัด105 ปอนด์ครับสุดที่รักนี่ก็ลดไปสู่ลดน้ำหนักไปเยอะนะมาเกินครับลดไป 3.8 ครับไม่ดีนะส่วนทางเจ้าครับเหนือพยัคฆ์ก็มาขาดไป 0.3 นะครับมวยคู่นี้เรทเปิดทางสุดที่รักเป็นต่อที่ราคา 11-8 ครับสุดที่รักนี่ก็ถือว่ามวยครบเครื่องครับหลักเท้าเข่าศอกรุนแรงส่วนด้านของทางเจ้านะครับคู่ต่อสู้ก็คือทางเจ้านะครับเหนือพยัคฆ์ก็เป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นนะครับมวยคู่นี้นะครับผมชอบทางเจ้าเหนือพยัคฆ์นะสุดที่รักลดเยอะผมชอบทางเหนือพยัคฆ์นะครับและคู่ต่อมาครับในด้านของวันนี้นะครับขุนหานะครับดาบทิพย์บางรักเจอกับทางยอดขุนพลนะครับ เกียรติจำรูนครับมวยคู่นี้นี่เลทเปิดเสมอขุนหารครับส่วนตัวผมนี่ผมชอบทางเจ้ายอดขุนพลครับฝีไม้ฝีมือครบเครื่องกว่านะครับชอบอย่างยอดขุนพลนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้กับแบงค์ของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับมาแล้วอีกตัว <laughs> มาแล้วอีกตัวตัวนี้ตาพิการนะครับตาพิการนะครับตัวนี้นะครับอ่ะวันนี้สวัสดีครับ